ไอ บี เอ็ม เอส พี เอส เอส Statistics ถ้าเวอร์ชันอะไรมันก็ตามด้วยตัวเลข พัฒนาเริ่มต้นมาเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดห้า ปัจจุบันก็เป็นเวอร์ชันที่ ยี่สิบสาม เวอร์ชันบางเวอร์ชันเวลาโหลดข้อมูลลงมันเป็น โปรแกรมที่โหลดให้ฟรีเพื่อการศึกษาและวิจัย ทีนี้ในการโหลดมันต้องดูคอมพิวเตอร์ที่มารองรับ ว่าคอมพิวเตอร์เรามีกี่บิต ถ้า หกสิบสี่ บิต เพราะบางครั้งเวลาโหลดมันจะกำหนดว่าคอมพิวเตอร์ชนิดนี้รองรับกับเวอร์ชันนี้ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้รองรับกับเวอร์ชันนี้ เมื่อเราเปิดมาจะเห็นคำว่า ไอ บี เอ็ม เอส พี เอส เอส Statistics เริ่มกด cancel ไปเลยนะครับ ทีนี้ในคำสั่งหลักๆในโปรแกรม เอส พี เอส เอส มันเป็น ในส่วนของคำสั่งเนี่ยหลักๆมีแค่ สี่ นะครับ เพราะว่า เอส พี เอส เอส for Windows มันเป็นโปรแกรม Friendly User คนที่ใช้โปรแกรมเนี้ยผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมาเขียนโค้ด มาเขียนโค้ดคำสั่งใหม่งั้นคำสั่งหลักๆมันมีอยู่เช่น Data สอง Transform สาม Analyze และ สี่ Graph คำสั่งหลักๆมีเนี้ยเสร็จแล้วในเนี้ยมันจะมีหน้าจออยู่สองหน้าจอ หน้าจอหนึ่งเรียกว่า Data View อยู่มุมซ้ายข้างล่างสุด หน้าจอที่หน้าหน้าหน้าจอที่สองเรียกว่า Variable View วิธีการคำนวณค่าร้อยละ โปรแกรมการคำนวณค่าร้อยละ ค่าร้อยละเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าในการกำหนด ในการกำหนดคำสั่งหลักๆของโปรแกรม เอส พี เอส ก็มีคำว่า Data Transform แล้วก็ Analyze แล้วก็ Graph วิธีทำค่าร้อยละ ก็มาที่ Analyze ไปช้าๆนะ น่าจะทัน Analyze เสร็จก็มาที่ Descriptive Statistics ช่องที่สอง แล้วก็มาช่องแรก Frequency เอาเมาส์ไปคลิกที่ Frequency อ่า ตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอนี้ ถ้าสมมติว่าเราจะคำนวณค่าร้อยละตารางเพศ เราก็เอาเมาส์คลิกข้างซ้ายสุด อ่า ให้มาอยู่ข้างขวา variables ถ้ามันผิดเราก็เอากลับ ก็เอาเมาส์มาคลิกที่เดิมเพศ แล้วก็ลูกศรก็ชี้กลับ ทีละตัวนะครับ ทีละคำ อันนี้คือหนึ่งตาราง อายุก็หนึ่งตาราง กิจการนี้ก็หนึ่งตาราง เปิดร้านก็หนึ่งตาราง นี่หนึ่งตาราง ค่าร้อยละ ดังนั้นค่าร้อยละ nominal scale ก็จะ มาปรากฏในแบบสอบถามตอนที่หนึ่งทั้งหมด ตอนที่หนึ่งก็จะมีเพศ มีอายุ มีรายได้ มีอาชีพของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม ตอนที่หนึ่งจะมีกี่ข้อก็ตาม แสดงว่าตารางร้อยละก็มีตามตารางนั้น เช่น เพศ อาจารย์ก กำหนดให้เพศเอามาไว้ที่ variable สมมติเรากดผิด เอาไปกำหนดไปสองมันมาได้นะครับทั้งสองเราบอกเอ้ยยังไม่เอาก่อนเพศเอากลับไป เอาแค่เพศอย่างเดียว แล้วก็มามาที่ stat เหมือนเดิมครับ มาเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็กด continue แล้วก็กดที่ชาร์ตเราต้องการดูว่าชาร์ตนี่เปลี่ยนมาเป็น bar chart ครับ bar chart เสร็จก็ continue แล้วก็มาที่โอเค ตาราง output เนี่ยครับ output ตรงนี้มันเป็นสอง output สอง เราก็มาดูตารางตัวนี้ ก็ตารางตัวนี้เอาเมาส์คลิกขวา แล้วมันมี copy เอาไปวางไว้ใน Word ครับเนี่ย copy แล้วเราวางไว้ใน Word ในหน้าจอ เอาเมาส์คลิกไว้ใน Word อันนี้ก็ย่อย่อไว้ก่อน อ่าสมมติอันนี้คือ Word แล้วก็วางคลิกขวาอีกรอบหนึ่ง อ่าวางหายไปไหนเนี่ย อ่าเนี่ยหน้าจอนี้ คลิก Copy เสร็จแล้วก็มาวางไว้ ใน Word วางไว้ใน Word บางทีอาจจะไม่เห็น ตารางอ่ายังไม่เห็น ยังไม่เห็นเป็นเป็นรูปตารางอันนี้รูปตาราง อาจจะอยู่เนี่ยรูปตารางมันจะเป็นแบบนี้ valid นี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นเพศ total เราก็เปลี่ยนมาเป็นรวม frequency ก็มาเปลี่ยนเป็นจำนวน เปอร์เซ็นต์ก็เปลี่ยนเป็นร้อยละครับ ร้อยละเสร็จแล้วก็จะได้ตาราง จะได้ตารางตาม ตามที่เราคีย์ข้อมูลไป อ่าเนี่ยครับตารางร้อยละก็จะปรากฏแบบนี้ นี่ไม่เห็น ครับเนี่ยตารางร้อยละ เพศ frequency เมื่อกี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเพศ frequency ก็เปลี่ยนเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ก็เปลี่ยนเป็นร้อยละอันนี้เราจัดตัวอักษรให้ให้ได้ขนาดก็ได้นะครับ ว่าเป็นตัวอักษรเป็นฟอนต์อะไรให้เท่ากันได้หมด อันนี้หน้าจอของอาจารย์ก็จะดูยากนิดนึง อ่า ตัวนี้ก็ ทำให้เป็น ขนาดเดียวกันได้หมด ตัวอย่างครับ แล้วก็รวมผลรวมตัวนี้เป็นตกแต่งได้เองนะครับในตารางตกแต่งได้แล้วก็นี่คือกราฟที่ที่คลิกขึ้นมาที่ตัว output มันก็จะปรากฏต่อไปอายุ frequency เนี่ยครับ frequency ก็เปลี่ยนเป็น จำนวน เปอร์เซ็นต์ก็เปลี่ยนเป็นร้อยละ total ก็เปลี่ยนเป็นรวม valid ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อตัวแปรที่เรากำหนด เราก๊อปมาเสร็จก็มาวาง และมีคำอธิบายเนี่ยมีคำอธิบาย คำอธิบายก็จะอยู่ในหน้าสองร้อยเจ็ดสิบกว่าสองร้อยเจ็ดสิบห้า จากตารางที่หนึ่งพบว่า ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นเพศ ผู้ตอบแบบแบบสอบถามทั้งหมดหกสิบ คน ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงมีจำนวนสามสิบหกคนคิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดศูนย์ รองลงมาเป็นเพศชายมีจำนวนยี่สิบสี่คน คิดเป็นร้อยละหก สี่สิบ ตามลำดับดังแสดงในตารางที่หนึ่งแล้วเอาตารางมา ตารางมาก่อนตรงนี้เราเขียนว่าตารางที่หนึ่งแสดงร้อยละจำแนกตามเพศตารางที่สองแสดงร้อยละจำแนกตามอายุตารางที่สามก็แสดงร้อยละจำแนกตาม ศาสนา ตอนที่หนึ่งมีกี่ข้อก็ตามตารางนี้ แล้วก็มีกราฟก็ตามตารางนี้ มีหกข้อแสดงว่าหกตารางมีสี่ข้อก็สี่ตารางกราฟก็หกกราฟก็สี่เท่ากับตารางและมีคำอธิบายอยู่ในหนังสือ อันนี้เป็นแนวข้อสอบด้วย การกำหนดค่าร้อยละ